ครับผมก็กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่น่ารักทุกคนนะครับวันนี้คุณอยู่กับผม NongNewz กันอีกเช่นเคยนะครับ กลับมาอีกครั้งครับกับรายการอยากรวยให้ค้าขายอยากชิพหายให้ตีบวก อี พี ที่สิบ สิบเท่าไหร่วะสิบห้าหรือสิบหกจำไม่ได้แล้วก็ต่อจาก อี พี เดิมเลยนะครับผมแบบรวดเร็วว่องไวนะครับที่ เอ่อนิวได้ทำการตีบวกสกง skill ซูโม่นะครับเพื่อขึ้นบวกเก้าเนาะ ก็ตอนนั้นตั้งแต่ตั้งแต่เริ่มซีรีส์นี้มาเนี่ยก็น่าจะประมาณสองร้อยห้าสิบใบได้นะครับวันนี้ก็จะมาเพิ่มอีก ที่เหลืออีกห้าสิบใบนะครับผม ก็จะ skill ที่จะตี ก็คือจะเป็น skill E D D D แล้วก็ลง D หลังนะครับสาม skill แต่ว่าอยากจะลองเน้น E อย่างเดียวดูก่อนนะวันนี้ห้าสิบใบจะได้ไหม มาลองดูกันครับผม ชุบ ต่อจากคลิปที่แล้วเลยนะคลิปที่แล้วนิวตีไปหกสิบใบ นะครับก็ยังยังไม่สำเร็จเนาะเดี๋ยวก็เราก็รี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 ไปเลยแล้วกัน รีรีไปเลยเหรอ แม่งไม่มีทรงไม่มีสูตรอะไรเลยอะ ตียังไงให้ติดก่อน ย้ายพีดิ วีไหนดีวะวียี่สิบสี่ดิ สี่ยี่สิบห้าวะ วียี่สิบห้าดิ นี่ อยู่ข้างเสาแล้วกัน เฮ้ยรับจงรับจ้างเป็นลงเป็นแล ติดเหลือสองใบ ติดให้หน่อยได้ไหมอะสัก skill อะ จุ๊บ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  ไม่ติด จุ๊บไป เอาบวกแบบ ไม่เห็นอนาคต จะตียังไงให้ติดวะ How to ตียังไงให้ติดบวกเก้าวะ เฮ้ยจะไม่ติดจริงดิ หมดไปแล้วหนึ่ง เอ็ม ชึบ โอ้ยมีแต่คนรับใบวงใบบวกว่ะ เฮ้ยไม่ติดเลยดิ เอาดี ว่าจะหามาโคตีบวกแล้วนะไม่ไหวแล้วนะ <laughs> โอ้โห อ่ะสัก skill ดิสัก skill ดิขอดิ skill ไหนก็ได้ หมดไปแล้ว หนึ่งจุดสอง เอ็ม นะครับ สัก skill ดิ แบบชื่อดังกังวานอะ ละเอียดมันเป็นยังไงนี่มันคูณทรงคูณสองจริงปะเนี่ย เดี๋ยวขอกลับไปอ่านใหม่ได้ไหมว่ามันคูณสองถึงวันที่เท่าไหร่กันแน่ เดี๋ยวนะแป๊บนะคนดู ผมเริ่มไม่แน่ใจแล้วผมขอผมขอเลยผมขอกลับไปอ่านเลยแป๊บหนึ่งเลยแป๊บหนึ่งเลยแป๊บหนึ่งเลย ไหนกูขออ่านก่อนเลย จนกว่าจะมีการปิดปรับปรุงเซิร์ฟครั้งถัดไป อืมเขาเรียกว่าจนกว่าจะมีการปิดปรับปรุงเซิร์ฟครั้งถัดไปนะ เนี่ย ไหนวะ เนี่ย ตัวบักเอฟเลย ตัวบักเอฟอะซัน นี่ นี่นะ rate ตีบวกคูณสองนะเดโคคูณสองตั้งแต่ <laughs> ตีมาสามร้อยกว่าใบแล้วเกมฮัลโหล bro ยังไม่ได้เลย มาไปกันต่อ มา สิบเจ็ดใบสุดท้ายอาตีแต่ skill นี้แหละ แม่งไม่น่าติดจริงละ ย้าย V ตีไหมย้าย V ตีไหมนี่ V จง V เจ็ด จะลองทุกสูตรแล้วเนี่ย V ห้าแปดนะ V ห้าแปด V มงคลมา ยังไม่ขึ้น ยังอีก มา แปดใบสุดท้ายครับ หมด ความหวังนั่งน้ำตาลิน ข้าวปลาไม่กิน นั่งลิ้นกินแต่เหล้าขาว กับแก้มยังดี โอ้โอ้โหไม่ตรงไม่ติดสักที สองใบสุดท้ายเฮ้อ ผมมาถึงจุดนี้อีกแล้วเหรอเนี่ย สองร้อยห้าสิบใบไม่ติด ไม่ติด ไม่ติดเลย ไม่ติดเลย น่าจะซื้อแล้วครับคุณดู ผมน่าจะไม่ตีอีกต่อไปละ พอพอ ครับก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปอ่า วิดีโอนี้ก็น่าจะปิดซีรีส์แล้วนะผมท้อแล้วผมน่าจะซื้อแล้วแหละก็ ใครที่ชื่นชอบนะครับก็ฝากกดไลค์กด subscribe ช่องของดิวด้วยนะครับสำหรับคลิปต่อไปจะเป็นคลิปอะไรนั้นก็ฝากติดตามรับชมด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับไว้เจอกันในคลิปต่อไปบ๊ายบาย